แดนวันนี้เรามีของเล่นใหม่มาเปิดกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ orange นะครับ เป็นเจ้า orange วิ่งได้นะก็คือเจ้าส้มนั่นเองนะครับ นี่รอบกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มาเปิดดูกันเลยครับแทน นี่นะครับ เจ้าส้ม เอาละครับ ว้าวอ๋อมันมีล้อด้วยนะครับ นี่มันมีล้อนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ล้อให้เจ้าส้มนะครับ มันใส่ตรงไหนเอ่ย ใส่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้เข้าไป นี่ใส่ถ่านมาแล้วนะครับ นี่เปิดสวิตช์
Let's sing a song together.
นี่ อ๋อ เอ้ยไฮยะ ดูสิ น่ารักไหม อ๋อ โอเคเราเปิดสัตว์ตัวอื่นบ้างดีกว่าปะ ตัวนี้ปิดนะครับ ปิดตัวที่ตรงนี้ นี่เรามาดูเจ้า rabbit นะครับ ก็คือเจ้ากระต่าย นี่ โอ้ rabbit ดูตัวอื่นบ้าง อันนี้ก็เจ้า ไดโนเสาร์ ตัวนี้ไม่มีถ่านนะครับ ไม่เป็นไร นี่เราจะดูตัวนี้แทน ตัวนี้ยืนคู่กัน นี่ต่อไปก็เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าทีเล็ก เห็นไหมปากเป็นสีแดง แต่ตอนนี้ถ่านมันอ่อน นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ว้าว แล้วตอนนี้ก็คู่สุดท้าย คู่สุดท้ายก็คือเจ้าก่อลีลานะครับ ครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย